ที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลายคนขาดรายได้นะคะพลตรียุวัฒน์ขันธปรีชาผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นำกำลังพลชุดจิตอาสาค่ะมาทำกิจกรรมร่วมกันมีแล้วแบ่งปันคือนำรถครัวสนามมาประกอบอาหารปรุงสุกนะคะเมนูที่ทำก็คือผัดกะเพราหมูไข่ต้มแล้วก็มีน้ำดื่มด้วยค่ะแจกทั้งหมด ห้าร้อย ชุดและยังนำกำลังพลชุด Army Delivery นำอาหารปรุงสุกออกไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาด้วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนรวมถึงสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนทั้งหมดเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการฐานบกนะคะท่านต้องการให้ใช้ทรัพยากรทางฐานที่มีให้การสนับสนุนรัฐบาลในทุกรูปแบบที่สามารถจะทำได้ โดยจัดกำลังพลพร้อมด้วยรถครัวสนามค่ะดูแลช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนสามารถก้าวข้ามทุกวิกฤตได้